เร็ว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 ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มสีตัวเอง วันนี้เอาไม่ดีอย่าให้มีผิดพลาดเอาเงินเอาเงินวันนี้เอาไม่ดีอย่าให้มีผิดพลาดผู้ชายนี่เป็น1 บาทผู้ชายนี่เป็น1 บาทผู้หญิงเก่งกาเป็น50 สตางค์โอ้ก็ได้3 บาท 50 สตางค์3 บาท 50 สตางค์เร็ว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 3 บาท 50 สตางค์ เร็ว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  หนึ่ง
อาหารหีค่ะ
ชัดเจนจริงๆนะ ดิฉันชื่อ
พี่หัน
อะไรคะนามสกุลด้วย
หายพี่หัน
อยากเชิญชวนให้
หากเชิญชวนให้
ทุกสีทุกสี
ผู้หญิง
ไปดูลูกหมีแพนด้า
ไทยฮูผู้หญิง
ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ที่หัวถัดเพียงไห่
อย่าลืมไปดูนะชี้ไปด้านหน้าด้วยค่ะอย่าลืมไปดูนะ
หา
ชี้ด้วยค่ะชี้ด้วย
คะ
ทุกสีทุกสี
ผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สีเขียวเลย
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจอยากได้อารมณ์อะไรจะเย็นจะร้อนจะช้าจะเร็วอย่างไรเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง อยากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนอย่างไรปวดเนื้อเมื่อยตัวยังไงไม่นานไม่ช้าก็คงจะคลายกันไปมีพร้อมแค่เรื่องดีๆเธอพร้อมที่จะยินดีอีกไหม มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร